เอาละครับคุณผู้ชมครับก็มาอยู่ใน Anime Shadow 2 กับเริ่มใหม่จาก0 EP ที่ 6 นั่นเองนะฮะซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยต้องเป็น EP ที่ 7 นะครับคุณผู้ชมแต่ว่า EP ที่ 6 เนี่ยถ้าใครได้ทราบวันนี้ก็ผมต้องลบไปเพราะว่ามีปัญหาบางอย่างนั่นเองนะครับคุณผู้ชมซึ่งคลิปที่แล้วเนี่ยผมก็ได้มาเล่นอัปเดต Summer นั่นเองนะฮะแล้วก็ได้หาตาม stat SS นั่นเองนะครับคุณผู้ชมก็คือทำ stat ไอ accessory ที่แบบเพิ่งเพิ่มเข้ามาแหละคุณผู้ชมแล้วก็ไอเจ้า relic นั่นเองนะฮะก็เรียกง่ายๆคือโอ้โหไม่ได้อัปเดตเลยว่า EP ที่แล้วผมทำอะไรไปบ้างนั่นเองนะฮะก็เอาง่ายๆเนี่ยเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตภายในคลิปนี้บ้างแล้วกันเผื่อแบบว่า EP ที่แล้วเนี่ยใครที่ดูไม่ทันนั่นเองนะครับคุณผู้ชมอ่ะก็สำหรับใน EP นี้เนี่ยไอ้สำหรับใน EP ที่แล้วสิก็คือ EP 6 ก่อนที่จะถูกลบนั่นเองนะฮะอ่ะก็จะมีอะไรบ้างที่ผมตามหานั่นเองนะฮะคุณผู้ชมก็จะมีเจ้า relic ระดับ SS นั่นเองนะครับคุณผู้ชมเจ้า C Backpack นั่นเองนะฮะที่ได้จากเจ้า Battle Pass ของ Summer นั่นเองนะฮะแล้วก็เป็น Luffy Cloud นะครับผมก็เป็นระดับ SS แล้วนะครับคุณผู้ชมตอนนี้ก็จะ damage ก็เรียกได้ว่าใช้ได้เลยเองนะฮะคูณ 437 damage เลยนะครับแล้วก็บวก 210% Ultimate Damage ด้วยนั่นเองนะครับคุณผู้ชมอันนี้ก็เหมือนกันนั่นเองนะฮะแต่ว่าเหมือนกับว่า C Backpack จะเก่งกว่านิดนึงนั่นเองนะฮะแล้วก็ได้ค่า luck 0.375 ด้วยนั่นเองนะครับคุณผู้ชม คือแบบว่าเก่งมากๆเลยนั่นเองนะฮะแล้วก็ Accessory เนี่ยก็ไม่มีอะไรเลยนั่นเองนะคือผมก็ลงไอ้นี่นะ AFK เจ้า Summer ไปนะแล้วก็ไม่ได้อะไรแบบเยอะแยะเลยนะคุณผู้ชมก็ได้มาเป็นเจ้า Diving Mask นั่นเองนะฮะจริงๆเนี่ยผมแนะนำว่าให้ไปลงไอ้ Time Trial ดีกว่านั่นเองนะฮะเพราะว่ามันมีโอกาสได้ของที่ดีกว่านั่นเอง แต่ว่าผมก็เล่นหลายเกมด้วยก็ไม่มีเวลาลงนะครับคุณผู้ชมประมาณนี้เลย ก็จะมาพูดอัปเดตคร่าวๆแล้วกันว่าตอนนี้ ID ผมมีอะไรบ้างนั่นเองนะฮะ อ่ะแล้วก็มีเจ้า i นะครับผมที่ผมไปทำการอัพเวลมาที่เป็น 55%อ่ะซึ่งตอนนี้เนี่ยมันสามารถใส่ตัว Ancient ได้ทั้งหมด 2 ตัวแล้วนะครับคุณผู้ชมก็ถือว่าใช้ได้เลยนั่นเองนะฮะแถมตัวลับที่เก่งขึ้นด้วยนะครับคุณผู้ชมถามว่าเก่งขึ้นยังไงนั่นเอง
ใครที่กำลังมองหาไก่ตันหรือไอเทมต่างๆใน map เนี่ย DDEEDSHOP นะฮะ มีมากมายหลาย map เลยนะครับผม ไม่ว่าจะเป็น Anime Vanguard หรือ Anime Ranger เองนะครับ รับกด game pass และเติม Robux แท้นะครับผม เติมไวปลอดภัย100%นั่นเองนะฮะ
ให้มาดูที่ index ตรงนี้นะครับผมนี่นั่นเองนะฮะอยู่ไหนวะ ปึ๊บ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 อ่ะนี่ดูครับคุณผู้ชมจากตอนแรกเนี่ย damage มันจะเทียบเท่าไอ้ Mythic Shiny ป่ะแต่คราวนี้แบบขึ้นมาเป็น 510 คือเทียบเท่า Ancient Roger เลยนะคุณผู้ชมคือแบบใกล้เคียงมากนะสาเหตุที่เขา buff เนี่ยเพราะว่าอะไรนั่นเองนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าเรามีตัว craft มาใหม่นั่นเองนะฮะซึ่งถ้าใครเคยเล่น Anime Fighter เนี่ยก็จะรู้กันดีว่าตัว craft เนี่ยมันจะเอา Mythic มา craft ใช่ไหมฮะแล้วก็มันจะอยู่ขั้นกลางระหว่างMythic แล้วก็ตัวลับนั่นเองก็คือมันจะเก่งกว่า Mythic แต่ว่ากากกว่าตัวลับประมาณนี้ ซึ่งผมมองว่าเป็นอะไรที่ดีเลยนั่นเองนะฮะสำหรับใครที่แบบว่าหาตัวลับไม่ได้อะไรเงี้ยก็มาหาตัว craft ก่อนก็ได้นั่นเองนะฮะนี่ก็จะมีประมาณนี้เลยนะครับผมก็จะมีให้เลือกเป็นระดับปกติแล้วก็ shiny ผมก็แนะนำว่า shiny ไปเลยนะฮะไหนๆก็จะ craft ทั้งทีแล้วนะครับผมอะไรถ้าถามว่าไอ้นี้เนี่ยมันได้ตรงไหนนั่นเองนะฮะก็ได้จากมอนในด่านนั้นๆเลยนั่นเองนะฮะอย่างเช่นผมตีมอนอิจิโกะเนี่ยผมก็จะมีโอกาสได้เจ้าเหรียญนี้นั่นเองนะครับคุณผู้ชมก็เรียกง่ายๆคือก็หาง่ายๆนั่นเองนะฮะเราจะ AFK เปิดไปแล้วก็ปล่อยมอนเราตีไปก็ได้อย่างนี้นะครับผมอ่ะประมาณนี้เลยนั่นเองนะฮะโอเคแต่ในวันนี้เนี่ยเราจะมาดูด่านใหม่กันนะครับว่าจะเป็นยังไงนั่นเองนะฮะอ่ะเปิดไปเลยนะครับผม Ninja Village Let's go โอ้โห ก็แอบงอมนิดนึงนั่นเองนะที่ EP ที่แล้วโดนลบก็แบบเรียกว่าไงคือมันงอมอ่ะก็ฝากกดไลค์กันหนึ่งทีแล้วก็กดติดตามกันด้วยแล้วกันนั่นเองฮะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมประมาณนี้แล้วกันเนาะโอเคนะครับผมมาที่ด่านใหม่มีอะไรใหม่บ้างนะครับคุณผู้ชมอันดับแรกก็มีตู้ craft เหมือนเดิมที่เพิ่งเพิ่มเข้ามานั่นเองนะฮะก็ใช้เป็นเจ้ามันชื่อว่าอะไรอ่ะอ๋อนี่ป่ะไอเนี่ยจำชื่อไม่ได้แต่ craft ได้เป็นกาละนะครับคุณผู้ชมอ่ะแล้วก็อันนี้ก็เปิดไปเลยนะครับคุณผู้ชมอ่ะไหนๆก็ไหนๆละเปิดไปเลยไม่สนละอุ้ยเสียงดังไปไหมเนี่ยขออนุญาตลดเสียงนะครับผมลดไม่ได้ด้วยอ่ะอาจจะดังนิดนึงโอเคขอลดก่อนปึ๊บอ่ะขอปิดไปเลยแล้วกันนั่นเองนะฮะโอเคโอ้โหแอบเกลืออยู่นะเนี่ยคุณผู้ชมตอนนี้เราได้มา 7.52 ค่า lucky นั่นเองนะฮะก็ถือว่าเยอะใช้ได้เลยนะครับผมแต่ว่ามันก็ยังไม่มากพอในการหาตัวลับนั่นเองนะฮะจริงๆเนี่ยมันสามารถปั้นไปต่อเยอะกว่านี้ได้แบบเรื่อยๆเลยนะคุณผู้ชมแต่ว่าผมก็พยายามปั้นอยู่เพราะว่าเข้าสู่ช่วง late game แล้วเราต้องแบบว่าทุ่มเทเวลาให้มันมากขึ้นแล้วก็หาของเยอะขึ้นหาหินสุ่ม trade เยอะขึ้นหาแบบบง buff อะไรให้มันดีขึ้นอะไรอย่างเงี้ยคือช่วงเวลาที่ช่วงท้ายเกมเนี่ยคือมันจะเก่งขึ้นแบบว่ายากมากๆเลยนั่นเองนะฮะคือยากกว่าช่วงตอนต้นเกมอีกนะครับผมต้นเกมอาจจะเห็นว่าผมแบบโตภายในวันเดียวคือแบบว่าโหดจัดเลยนะแต่ว่าพอแบบมันถึงช่วง late game แล้วก็คือเราจะ spend เวลาไปเยอะมากนั่นเองนะฮะแล้วก็เรียกได้ว่าเราก็ต้องมาเกลือด้วยนะครับผมประมาณนี้เลยแล้วกันโอเคตอนนี้ผมยังไม่ได้ตัวลับหรอโอเคไม่เป็นไรก็ข้อดีของเจ้าไอที่ใส่ไว้ในทีมนะครับผมคืออย่างแรกเนี่ยคือ damage มันแรงก็จริงนะแต่ว่าที่หลักๆคือผมใส่เป็นคูณ2 experience ด้วยนั่นเองนะครับคุณผู้ชมซึ่งคูณ2 experience อะไรอย่างนี้ก็จะทำให้แบบว่าเราเนี่ยอัพเวลได้ง่ายขึ้นแล้วก็ไวขึ้นนั่นเองนะฮะอย่างเช่นผมอัพอยู่ที่อะไรเนี่ย4 5 1อ่ะลองกดสักประมาณ3ทีอ่ะปึ๊บ2ปึ๊บ3อ่ะลองปิดดูปึ๊บ4 5 1เป็น6 4 4ใช่ไหมโอ้โหคือเปิดแป๊บเดียวก็จะตันได้เลยนะคุณผู้ชมขนาดยังไม่ได้ใส่แบบไอ้พวก relic หรือ accessory ที่เพิ่มดาวไอ้เวลนะครับคุณผู้ชมอ่ะแล้วก็ rune ตรงนี้นั่นเองนะฮะก็ผมใส่เป็นเจ้านี่อยู่เพราะว่าใช้อัพเวลนั่นเองแต่จริงๆมันควรจะใส่ไอ้เจ้านี่นะนี่แล้วก็ auto delete ก็ตอนแรกก็ยังไม่มีตอนนี้ก็เพิ่มมาแล้วนั่นเองนะฮะก็ตั้ง delete ไปเลยนะครับผมว่า delete ไปถึง regen ได้เลยก็ได้นะเพราะว่าเอาตรงเราก็ได้มาอย่างละ1อันถูกละเพราะว่าเราคงไม่แบบใส่แบบว่าอันเดียว4 5อันอะไรอย่างเงี้ย คือแบบเราน่าจะใส่แบบว่าแต่ damage อะไรอยู่แล้วนะครับคุณผู้ชมอ่ะประมาณนี้เนาะ ส่วนด่านใหม่ขอแอบสำรวจนิดนึงได้ไหมว่ามีอะไรบ้างนะครับผมอ๋อก็มีด่านก็ปกติไม่มีอะไรเลย <laughs> โอเคมีที่ craft นะครับผมมี portal โอเครู้สึกว่าน่าจะยังไม่มีระบบอะไรที่เพิ่มมาใหม่นั่นเองนะฮะ ตอนนี้ก็ผมก็เล่นเป็นเวลากี่วันแล้ววะคุณผู้ชมเล่นเป็นเวลา8วันแล้วนั่นเองนะฮะคือผมไป AFK นี่มานะ AFK Trade Shard มานะครับคุณผู้ชมแล้วก็โอ้โหมีอันนี้ด้วยอ่ะเปิดไปเลย AFK ปึ๊บอ่ะอ๋อนะครับผมปั๊บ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 เปิดมาโอเคอ่ะแล้วก็นี่ต่อนั่นเองนะฮะโอเคก็ได้เป็นอันนี้โอเคไม่เป็นไรก็ game pass ของผมที่มีณตอนนี้ก็ยังมี Golden Luck ที่เพิ่มเข้ามานั่นเองนะฮะแล้วก็เหมือนเดิมนะครับคุณผู้ชมก็หลังจากนี้เนี่ยผมคิดว่าผมน่าจะไม่ซื้อ game pass อะไรเพิ่มแล้วนั่นเองนะฮะกะจะไปซื้อ Battle Pass แทนนั่นเองนะครับเพราะว่าเจ้าโรเจอร์เนี่ยมันเก่งมากๆเลยนะครับผมเพราะว่า base damage มันสูงอะเนาะ แล้วก็ผมคิดว่าน่าจะไม่ซื้อ part อะไรเพิ่มเติมเลยนะ VIP ก็ไม่น่าซื้อแล้วเพราะว่าเงินก็เฟ้อละ Extra Coin นี่ตัดทิ้งเลยไอ้ Inventory ก็ตัดทิ้ง Teleport ก็ตัดทิ้ง Extra EXP ก็ตัดทิ้งเพราะว่าตอนนี้ level up ง่ายละส่วน Extra Star ก็ผมว่าน่าจะต้องซื้อนะแต่ว่าเอาไว้ก่อนแล้วกันแต่ว่าที่หลักๆเนี่ยเราเริ่มตัด choice ได้เรื่อยๆแล้วพอเราแบบว่าโตขึ้นเนี่ยเราก็จะแบบว่าไม่ค่อยเอาที่มันแบบไม่สำคัญแล้วอ่ะก็จะมีประมาณนี้แล้วกันน่าจะมีแค่ Extra Star นั่นเองนะที่ผมต้องซื้อเพราะว่าหลังจากที่อัปเดตมาเรื่อยๆผมมองว่าเกมมันทำให้แบบว่าสายฟรีเนี่ยอยู่ง่ายขึ้นมากๆแล้วก็ในการเพิ่ม damage ตัวละครเนี่ยมันมีวิธีการเพิ่มให้หลากหลายมากๆนะครับคุณผู้ชมอย่างเช่นอัปเดตที่แล้วเนี่ยก็จะมีเจ้า Relic ที่เพิ่มเข้ามาที่เป็นแบบว่าให้เขาเรียกว่าไงให้อัพ stat ของ Relic จากที่แบบจากที่ rank E อย่างเงี้ยก็เพิ่มมาเป็น rank SS ได้นะครับคุณผู้ชมก็ถือว่าโหดมากๆเลยนั่นเองนะฮะแถมยังจะมีแบบว่าเขาเรียกว่าไงนะ accessory ใหม่ที่เข้ามาใน Time Trial อีกนั่นเองนะฮะเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับคุณผู้ชมนี่ Time Trial อ่ะแล้วก็มี trait ใหม่ด้วยนะครับคุณผู้ชมอ่ะอันนี้ก็ผมก็ยังไม่สุ่มนั่นเองนะยังสุ่มไม่ได้เนาะอ๋อนี่มี Tropical มาใหม่เหรอ บวก 7% XP บวก 25 damage บวก 20 บวก 60 Ultimate โอ้โหคือตอนนี้เหมือนกับว่าเกมเนี่ยจะเน้นเรื่อง Ultimate Damage เพิ่มเข้ามาเพราะว่ามันจะทำให้แบบว่าตัวที่ skill แรงๆอ่ะเก่งขึ้นนะครับคุณผู้ชมโอเคมาที่ตรงนี้นั่นเองนะฮะนี่ก็จะมีของ drop มาใหม่นั่นเองนะฮะโอ้โหต้องมาตามหากันอีกแล้วนะครับคุณผู้ชมก็จะมี Ninja Mask แล้วก็ Blackwing โอ้โห 0.1% เหมือนเดิมนั่นเองนะฮะก็ถ้าใครลงบ่อยๆผมมองว่ายังไงก็ได้อยู่แล้วเออ chill นะครับคุณผู้ชมแล้วก็อันนี้อะไรอ่ะอ๋อเป็น Merchant อันนี้ก็น่าจะได้จากอะไรวะอ๋อลง tower แน่เลยถ้าผมจะไม่ผิดนะโอเคก็คือเหมือนว่าให้ลง tower เยอะขึ้นนะโอเคของเราไปหมดแล้วนั่นเองนะฮะก็ตอนนี้เนี่ยก็ไม่น่าจะมีอะไรเพิ่มเติมแล้วนั่นเองนะครับคุณผู้ชมก็มีมาเปิดด่านใหม่แค่นี้แหละแล้วก็คิดว่าจริงๆถ้าไม่ติดว่าผมแบบไอ้นี่นะถ้าไม่ติดว่าคลิปที่เราโดนลบผมแล้วจะมาตามหาไอ้นี้เลยมาตามหา buff แดงต่อแล้วนะคุณผู้ชม <laughs> เออเสียดายอ่ะนี่ไงก็จะเป็น tower นั่นเองฮะคืออัปเดตใหม่คือแบบอัพมาเยอะมากๆเลยนะคุณผู้ชมคือแบบเปิดคอมไว้มันเลยอ่ะเขาเนี่ยทั้ง AFK Tower AFK อะไรนะครับคุณผู้ชมอ่ะผมก็น่าจะไปตามหาตัวลับก่อนเหมือนเดิมนั่นเองนะครับเพราะว่าตัวลับผมมีแค่ตัวเดียวนะครับคุณผู้ชมแถมตอนนี้เนี่ยคือด้วยความที่มันอัปเดตมาใหม่มันก็ต้องไปอัพเวลอัพนู่นนี่นั่นนั่นเองนะครับคุณผู้ชมเอาไว้คลิปหน้าเนี่ยผมน่าจะกลับมาด้วยทีมที่โหดกว่าเดิมมากๆนะครับคุณผู้ชมโอเคก็ไว้เจอกันประมาณนี้แล้วกันเพราะว่าผมมาอัปเดตเล็กๆน้อยๆแล้วกันว่าเออที่หายไปเนี่ยมีอะไรเพิ่มเติมบ้างนั่นเองนะฮะเพราะว่าไอคลิปที่แล้วเนี่ยผมไม่ได้บอกไงว่าไอคลิปที่แล้วที่มันถูกลบไปคือแบบทุกคนอาจจะไม่ได้ดูรายละเอียดเยอะไงคุณผู้ชมประมาณนี้เนาะอ่ะไอส่วน summer ตรงนี้นั่นเองนะฮะคุณผู้ชมไอ summer pass ตรงนี้นั่นเองนะฮะก็เรียกง่ายๆคือถ้าใครเติมได้ก็เติมนะฮะเพราะว่ามันมีของ accessory ที่โหดมากๆนะครับคุณผู้ชมเพราะว่าเท่าที่ผมลองดูแล้วเนี่ยไอ้นี่อย่างเช่นไอซี backpack อันนี้นะครับคุณผู้ชมก็คือมันบวกเปอร์เซ็นต์เยอะมากๆนั่นเองนะฮะคือแบบบวกเวอร์อะคุณผู้ชมแล้วก็เจ้าซิดเนี่ยใน Summer Tower คือผมลงไปเยอะมากๆนะคือแบบลงไปจน Force Gem ผมมีแบบ 5,700 อ่ะจริงๆมี 6,000 กว่าด้วยแต่ผมสุ่มไอ้นี่ไปก็แบบยังไม่ได้ซิดเลยนะครับคุณผู้ชมคือลงไปเยอะมากๆนะ โอ้โหทำไมมาถึงช่วง late game แล้วเราเกลือจังวะไอ้จากต่างจากที่ตอนแรกมากเลยนะตอนแรกคือผมแบบโอ้โห top tier จัดอะขนาดแบบเพิ่งเริ่มเล่นพอแบบมาช่วงท้ายเริ่มแผ่วเริ่มแผ่วเริ่มแผ่วอะไรประมาณเนี้ย โอเค น่าจะมีประมาณนี้แล้วกันมาอัปเดตเล็กๆน้อยๆว่าทีมผมปั้นอะไรไปต่อบ้างนะครับคุณผู้ชม ซึ่งตอนนี้ผมก็น่าจะต้องไปอัพเวลให้ 60 นั่นเองนะครับคุณผู้ชมไม่งั้นเนี่ยทีมเราจะสู้อัปเดตใหม่ไม่ทันนะครับผมโอเคก็น่าจะมีประมาณนี้แล้วกันสำหรับอัปเดตนี้นั่นเองนะฮะก็ถ้าใครชอบนะครับก็อย่าลืมกดไลค์แล้วก็ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนั่นเอง ไว้เจอกันคลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้เนี่ยบ๊ายบายนะครับ